หาอยู่หาอยู่
I got the future.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผมเองนะครับ Tatchai l นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปงาน Thailand Game Show นะครับ ทุกๆคนเนี่ยจะมีเหล่ายูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับ ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมเล่นเกม มีพวกขายอุปกรณ์เกมอะไรอย่างนี้ คีย์บอร์ด เมาส์ หรือการลดราคาเกมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันที่นู่นดีกว่าว่าจะเป็นยังไงอ่ะไป let's go เอาแล้วถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเข้างานดีกว่า ตอนนี้ยังหาทางเข้าไม่เจอนะ เข้าทางที่เราเคยไปกันดีกว่า แต่ตอนนี้ เก็บของก่อนรู้สึกว่าร้อนร้อนแล้วเหนื่อยแถมรถติดด้วยติดวันนี้ติดยาวมากเลย ก็ไม่ชัวร์ว่ามันเกิดจากอะไรหรือเปล่าทำไม รถมันถึงได้ติดขนาดนี้ เดี๋ยวอันเนี้ยตอนนี้ยังไงเราก็ถึงแล้ว เราค่อยอ้อมอีกทางหนึ่งดีกว่า ตรงนู้นนะนู่น เราจะไม่ลงไปข้างล่างนะ เราอ้อมอีกฝั่งหนึ่งเราจะไม่ลงข้างล่าง เพราะลงข้างล่างเดี๋ยวก็ต้องขึ้นข้างบนอยู่ดีอะไอ้พวกนี้ก็รอกันอยู่นะครับ ก็เขาน่าจะถึงก่อนผมนะ เราไปดูกันดีกว่าว่าไอ้พวกใน Discord เนี่ยมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นไงนะ เดี๋ยวก็ไปดูกันดีกว่า
เออไปกันดิ
ผมไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอใครบ้าง คนที่รู้จัก ส่วนใหญ่ผมจะรู้จักแต่คนที่ในเกม Roblox ซะมากกว่า แต่เห็นบอกว่าน่าจะมีคนคนหนึ่งสองสามคนน่าจะมาด้วย ไม่ชัวร์ว่าวันนี้เขาจะมาถึงหรือเปล่า ถึงแล้วดูดิ อย่างเยอะอะไม่เข้าไปได้ปะ อย่างเยอะเลย เราว่าเดี๋ยวเราจะนั่งรอกันสักแป๊บก่อน คนมันเยอะ คนมันเยอะจริง แล้วหาที่นั่งไม่เจอเลย โอเคเอาละครับถึงแล้วครับนี่คนนี้ครับ
อ่ะผม skinhead เองนะครับช่วยผมด้วยนะครับ5
ยูทูบเบอร์ครับ
Robux เองนะครับตั้งทำตั้งนานนะครับเหนื่อยตาแทบแตกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ย
เออทำเป็นชั่วโมงเลยอะ
ทำเลยอะ
ใช่ เราพูดเนี่ยเรายังไม่ดีเลย ตอนนี้เจ็บคออยู่แล้วเนี่ย Meteor มาพรุ่งนี้ เดี๋ยวดูว่าพรุ่งเนี้ย Meteor มันจะเป็นยังไงอะเดี๋ยวต้องไปดูกัน เราจะเดินไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมมาด้วย ว่าแต่เราจะไปไหนดีอะ
ไม่รู้เดินไปเรื่อยๆพี่เดิน
อ่ะเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆนู่นนู่นนู่นเลย
ออกเลย
<laughs> นี่คือที่นั่ง VIP นะฮะตรงนี้คนเดินผ่านเต็มไอ้เหี้ยไม่กล้าถ่ายเลยงานสามวันมันเหมือนกันเลยนะทั้งหมดอ่ะแค่ยูทูบเบอร์บางช่วงมาไม่มาบ้าง อาจจะมีธุระนิดหน่อยคลิปนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวจะตัดไปเป็นพรุ่งนี้ดีกว่า
เออไปกันดิ
เอาละครับตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะหาเมเทโอกันตอนนี้เราเข้ามาแล้วเราพยายามหาเขาดีกว่า หาแกไม่เจอ มันบอกมันอยู่โซนคีย์บอร์ดตอนนี้ถ่ายรูปไปหน้าตรงทวิตอยู่ หาไม่เจอมันบอกว่าอยู่โซนคีย์บอร์ดอยู่ไหนไม่รู้มันมีหลายคีย์บอร์ดหาไม่เจอ เฮ้ยเดี๋ยวรอมันก่อนรอมันก่อน อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น ดีนะ เอ้ยก่อนเย้ เป็นไง
ไงสวัสดี
นี่นะฮะเมเทโอเกมเมอร์
มาโทรตาม
มาเดินเล่นกันมาดีกว่าปะโอ้โหหาตั้งนานกว่าจะเจอ หาอยู่ตรงนู้นอ่ะ นึกว่าจะเดินมาหา
ก็เดินอยู่ตรงนี้เลย
เห็นบอกโซนคีย์บอร์ดก็ไม่รู้ตรงนู้นหรือตรงนี้แต่มั่นใจว่าอยู่ตรงเนี้ยก็เลยไม่ได้เดินไปหา เฮ้ยในที่สุดก็เจอแล้วอ่ะเนี่ยเป็นๆเลยเนี่ยตัวเป็นๆเลยเนี่ย <laughs> ก่อนจะเจอนะเมื่อกี้ก็บอกว่าไปถึงที่เนี่ยบ่าย 2เลทไป1 ชั่วโมง กว่าจะหาเสื้ออะไรประมาณเนี่ยไม่เจออ่ะโอ้แล้วนี่เดี๋ยวพาเมเทโอไปเดินทัวร์อะไรอะไรหน่อยกันดีกว่าวันนี้แกมาครั้งแรกไงบอกชุดชาแนลเฉยเลย บอกชาแนลก็ชาแนลอ่ะก็น่าจะใช่อ่ะชาแนลทำไมไม่เอาบ้าง
Really nigga?
ไม่ แหม200หาคนที่รู้จักไม่เจอ แถมเสียงโคตรดังเลย ตอนนี้กินยังอ่ะ
ยัง
ไม่ลองกินเหรอ
ไม่ได้กิน
ซีพีอะ ไมค์ที่ผมใช้เอาไว้คุยกับ FC ทุกคนอ่ะที่ live stream อ่ะนี่แหละก็ใช้รุ่นนี้แหละ ใช้รุ่นเนี้ยถือว่าดีอ่ะเก็บทุกรายละเอียดไม่กระทั่งตอนขี้อ่ะ เราจะมาหาของที่ชอบกันดีกว่า มีของที่ถูกใจไว้ยัง ครับ เนี่ย จออ่ะ แต่ยังไม่มีเลย นี่นะคนเนี้ยที่ระเบิดถังขี้ในภาค 3ภาค 2ภาค 1นะชื่อว่าเงินใครอ่ะนี่นะระเบิดถังขี้พูดเล่นพูดเล่น คน เมียจะบอกอ่ะมีสิ่งผิดปกติจากเมเทโอนะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร นี่นะ ไอ้เหี้ย นี่นะ ก้นมันใหญ่แปลกๆแกแต่ตัวเอาเรื่องอยู่นะ เนี่ย เอาเรื่องอยู่นะ มันเห็นตัวตอนถ่ายเนี่ยใช้แค่มือถือถ่าย วันนี้วันสุดท้ายแล้ว ที่เราจะได้มาเจอกัน เมื่อยขายัง เมื่อยยังไม่เมื่อยอีกอ่ะเพิ่งเริ่มเมื่อยนะ กูเพิ่งเจอมึงเองแล้วก็เมื่อยเลย หมดแล้วมั้งเนี่ย
เราเปิดให้แข่งขันอีกหนึ่งรอบสุดท้ายของวันนี้ด้วย ช่วง 5:30
ที่นี่ไม่รอ กูเลย เดินหนีกูอย่างเดียวอ่ะไม่ร้อนแม้กระทั่งใน Roblox ไหนดูอวตารหน่อยเพื่อความชัวร์
ตัวเล็กขยับขึ้นหน้าได้เลย
มึงขโมยของกูไป มึงขโมยของกูไป มันหนีกูอีกแล้วมันหนีกูอีกแล้ว ROV มันไม่ใช่ ROV หรอก ไม่รู้เกมอะไรไม่เคยเล่นนั่งพักก่อนไม่ไหว เอาอีกอ่ะแล้วไม่นั่ง ดูว่ามันดื้อมันไม่นั่งเลยมันกะจะยืนแอคอย่างเดียวเลย ตอนนี้ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับก็เมเทโอนะครับนี่นะฮะฝากกดไลค์ด้วย sub ให้เขาให้ผมด้วยตอนนี้ครอบครัวเขากำลังจะกลับบ้านแล้วสำหรับวันนี้ไปดีกว่าบ๊ายบาย